สวัสดีครับ มื้อนี้มาตัดปาล์มครับพี่น้อง บินเดียวมื้อนี้บินเดียว สอเสมียนก็บ่มาปลัดเบิ้ลก็บ่มาครับพี่น้อง มื้อนี้บินเดียวผู้เดียวเลยมื้อนี้แขนๆมื้อนี้ ครับมากินข้าวบ้านพวกครับมื้อนี้ ไปมาแวะมาก็มากินบ้านแม่แล้วเด้อครับ ทางนี้ ซื้อร้านบ้างไหนแม่ <laughs> เอาลงเอาลง YouTube ครับแม่ เอาลงยูเอ่อ YouTube ครับ ขอขอถ่ายวิดีโอนะครับ ครับครับมากินข้าวอยู่บ้านพวกครับมื้อนี้แวะอาหารตามสั่งสวยแน่ครับมื้อนี้ ข้าวสวยแน่แต่ว่าก็ แค่นี่ได้ข้าวเช้าครับมาจากโมงแล้วบ่นี่ครับ สี่โมงแล้วยังได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย พอดีเสี่ยแบงค์โทรมาไปเสี่ยแบงค์บอกไปตัดปาล์มครับมื้อนี้ ก็
ไปไปใส่
สวยแน่ครับพี่น้องบ่เป็นหยัง
ไม่ได้เห็นหน้าพี่นะ
ครับ
ไปนะ
มากินข้าวกันครับพี่น้องฝากไว้นะครับพี่น้องเท่านี้แหละครับ